สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้จะเอา กล้วยกับแตงกวานะคะมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุกัญญานะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ ไปกินกล้วยกัน เดี๋ยว
นี่นะครับแม่กับ
โอ้ยพี่
ลูกก็จะมากินแตงกวาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สุกัญญาครับผมที่ส่ง ที่ ส่งกล้วยกับแตงกวามาให้ น้องพายเลิศลักษณ์นะครับ
ใช่แตงไทยบ่ แฮ่
นี่ครับพนักงาน ล้างแตง
พูดว่ากินนะ เอากล้วยคือวัดไว้กูแตงกวาวะ
กล้วยก็เทลงมานี่
แป๊บนึงล้างแตงกวาทำเสร็จก่อน
ดูพายเลิศลักษณ์ครับ
ไม่งั้นแม่จะกินทั้งหวีเข้าใจไหม หนูจะไม่ได้กิน ต้องบีอย่างนี้ กินจนจิบกับวันนี้น่ารัก
โอ้โห เย้ยก่อไปยังเราลูก
เฮ้ย
หึ
ให้ดูกินน้ำแน่
แม่ก็จะหอบกล้วยไว้ในมือเลยครับ
ไม่ดูกินเลย เบิ้งโต๊ะกับโต๊ะ
เอ๊ะ หยิบกินทีละอัน เอ๊ะ
เดี๋ยวเรากิน กินอย่างไม่ ไม่ห่วงแม่เลยนะคะ นี่กินอย่างเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็กล้วยนะคะ นี่ก็แตงกวานะคะ
มาพี่มาลองมา
ชอบลูกใหญ่
มา เมินเมินเมิน
ให้กินน้ำกันละกันแล้ว เอาตัวเองไปจกอะไรเขาดิ
ของตัวเองอยู่นี่เลยรัก ล้างปาก ของหวานเยอะ เก็บแตงมากินเลยนะ แตงทำไมหายไปไหน
พนักงานเก็บ เลิศรักไม่สนใจใครแล้วค่ะ กินอย่างเดียว
เดี๋ยววัฒน
เอาพี่อ่อนก็ได้
อ่ะ ไข่ยาว มีสองลูกไข่ยาว
<laughs> ไม่อยากได้
ได้รักเอาไปแล้วสองลูกเลย ย่า
<laughs> อุ๊ย เธอทำไมให้เขากินทางหวีเลย จะมันแสบเนาะเดือดรัก
แตงเลยเอาแตงอยู่สองเลยตัวนี้
โอ้ยพี่อ่อนแน่บ่เห็น
ให้แม่กินด้วย
อุ๊ยตาจะหลับแล้ว ถึงกินทั้งตาจะหลับ
นี่นี่ อ่ะ อ่ะนี่
เออ
พี่
เออ กินได้จะกินนะคะนี่ เมื่อวานเขาไม่เขา เขาไม่อยากกินน้ำด้วยค่ะนี่เขาจุกมากเลยค่ะ กินไปกินของอุ้มบุญแล้วก็มากินของพลอยทองนะคะ วันนี้เขาจะหลับอีกไหมคะ แล้วรอติดตามชมกันนะคะ ว่าเขาจะหลับไหมคะ
โอ้ย โอ้ เยี่ยมมากนะเนอะ มึงล่ะ
<laughs> พี่อ้นป้อนไม่ทันแล้ว
โอ้ ยำบ่ละ
ขอ
มาให้ยังไม่ได้หอดใจซ้ำ
ขออีกแน่
อืม ให้แม่
ขอ โอ้ยแม่ขอทำไมไม่ให้
ก็ยื่นให้นะไม่จับเอา เอาหยิบเอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้แหลกก่อน อันมาหมดเลยนี่ เอาของใครใครยาว เอาใครยาวหยิบเอา หยิบเอา
เอาใครจะเอา เอาใครจะเอา
หยิบเอา
เอาใครจะเอา เอา
ไปแล้ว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  โอ้ยเรียนเยอะไม่ยอมเอานะ
เอ้ยทั้งกินทั้งตาสิลับมั้ง
ง่วงเหรอง่วงก็นอน ครับก็เร็วครับ ครับไป แมวครับดีดีดีครับดี ครับดีดีเร็วบน ครับดีดี ครับดีดีเร็วครับ โอ้ยมือมือ
เกือบไม่ได้กินนะคะเนี่ยโอ้โห คำใหญ่จังคะ คำใหญ่จังคะแล้วรัก เออ
ถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยไปถอยถอยก่อนถอย ถอย บ๊ายบาย
ไม่ยอมแพ้ค่ะ ผมจะไม่ยอมแพ้
เออมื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 อ มีกล้วย มีคน
โอ๊ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้ผมกินหน่อย ให้ผมกินหน่อย
บอกไม่เอาแตงมาให้หน่อย เดี๋ยวเราแตงกับแม่ก่อนแม่เพิ่งเอาแตงมาให้
รอแตงครับรอแตง เอาเอาจะเดินไปหาไหมนี่เอา
ไอ้ยเดินมาทำไมหมดแล้ว
เอา คุณพ่อกำลังจะเอาแตงมาให้ครับ
หมดแล้วเราก่อน ไปพี่ถอย เดี๋ยวรักถอย
ได้ว่าดีงามกว่ากันเด้อ
นี่นะคะแตงมาอีกแล้วค่ะหนึ่งถุง
อ่ะ
ล้างก่อนล้างก่อน เปื่อยเลยอยู่
เอาครับไปดีเร็ว
อ่ะกินคนละสอง
ทีละสอง
เอาพี่อ้นล้างไม่ทันแล้วบัดนี้เอา เอา เอาทีนี้เอาพี่อ้นล้างไม่ทันแล้ว
เอาไว้ล่างนี้
เอาพี่อ้นล้างไม่ทันแล้วเอา
ปะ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 บัตรล่าง นี่ฉลาดแท้นี่
<laughs>
เอาฉลาดสาม เอาฉลาดเก็บ เก็บเอา เอาเก็บ
เออเสียงเขาหย่ำไหม กรอบกรอบ
อร่อยครับอร่อย
กดล้างไม่ทันนะคะ ครับรอแล้วอ่ะพี่อ้น
ทำไง ทำไง ทำไงเก็บ ทำไง ครับยัง ครับก่อนเลย ครับก่อนเลยครับ
<laughs> ม้วนกันไหมคะนี่ท่าสวัสดีนะคะนี่ม้วนกันไหมคะ
เอา เดี๋ยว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 ล้างไม่ทันล้างไม่ทัน แป๊บหนึ่งเลิศลัก
อ่าพี่อ้นล้างทันไหม อ้าวแล้วลักบอกว่าอยากกินแล้วอ้าวอ้าว
ครับครับครับก็เร็วครับไม่ไม่ครับเลยครับครับสูงสูง
พี่อ้นจะล้างทันไหม
โอ้
สกาย <laughs> น่ารักเอ้ย
แหมยกปากแม่อีกแล้ว พี่ดิมทีเนาะยกปากแม่นี่
<laughs> อิ่มยัง เอาแม่ไม่อิ่ม
แม่โตแล้วไม่กินเยอะ
เอาขอหน่อยครับก่อนวะครับขอครับขอเร็ว
ครับ ครับก่อนเร็ว
ครับขอเร็วครับ
โอเคบน
อ่ะเอาแล้วรักไม่มีเสียงอ่ะ
มาครับบนสูงบน ครับเสียงลง
<laughs> ไอ โอ้โหโอ้โหแย่งกันกินเลยนะคะนี่ พี่อ้นป้อนไม่ทันแล้ว
ครับครับดี
เขากินเขาตาจะหลับแล้วนะคะนี่ กินตาจะหลับแล้วค่ะ ตาละนิดหนึ่งค่ะ เออ เอาคนป้อนป้อนจะป้อนทันไหม เอา วันนี้อากาศเย็นดีเลยนะคะนี่ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย <laughs> และรักเอาสอง
ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ เหลือสามอันสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ครับครับสวยๆเลย ครับสวยๆเลย อ่ะ อืมเอาก่อนเอ้ยใครจะมาก่อนเอาครับ
เอาแบ่งกัน
แบ่งกันอืม
แบ่งกัน แบ่งกันอย่างนั้นแหละ
อ่ะ
หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นะคะค่ะขอบคุณค่ะอ่ะจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บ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  จุ๊บ ดัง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  ขอบคุณครับครับเร็วครับเร็ว ครับครับเร็วพี่ครับ ครับ
เนี่ยครับเหมือนกันนะครับนี่
จุ๊บหน้าผากหน่อยจุ๊บหน้าผากจุ๊บหน้าผากหน่อย จุ๊บหน้าผาก จุ๊บ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ฝากติดตามช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ